เมื่อก่อนเมื่อก่อนลูกเล็กๆแต่รถไฟทำเลย
พอสนุกได้ยาวเลย
ร้อยตำรวจเอกประสานธนทัพทองรองสารวัตรป้องกันปราบปรามช่วยงานจราจรสถานีตำรวจภูธรหนองแค ปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนายมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมจากท่านบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ตัวแทนคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน สระบุรีคณะ ที่กรุณาให้เกียรติมาตรวจเยี่ยม และให้ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเทศบาลตำบลไผ่ต่ำ ในเขตของอำเภอหนองแค เพื่อให้บริการนำเส้นทาง บริการนวดไอบริการตรวจเช็คปีใหม่นี้ ในนามเทศบาลตำบลไผ่ต่ำ ขอขอบพระ ขอบพระคุณท่านเป็นขวัญกำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดบริการประชาชน
ครับ เรียนท่านนายกเทศมนตรีไผ่ต่ำ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเสร็จเก้าอี้ออกมา วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด สระบุรี แล้วก็หรือไปทำให้คนอื่นเนี่ยซึ่งเขาไม่เมาเนี่ยได้รับอุบัติเหตุ ถ้าตรงนี้ต้องต้องระวังทางช่องทำแล้วจะได้ดีให้พัก เขาเสียเวลาสัก สามสิบนาทีหรือชั่วโมงเข้มแข็งนะครับในการที่จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันแล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะนำสติกเกอร์หลวงปู่ทวด อันไหนอันไหนดิเนี่ย น่าจะได้คุ้มครองให้เดินทางปลอดภัยนะอ่าจะติดให้ ตรงนี้นะ ตรงกลางนี่เลย นี่เลย มันมันมันจะบังเขานี่นะ อะไรนี่น้อง นี่นะจะได้เป็นมงคลครับจะได้เตือนสติ แล้วก็ให้ท่านคุ้มครอง ให้เดินทางปลอดภัย มันมีเบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ด้วย นะ เอ๋เดินทางไปไหนเนี่ย ไปชัยภูมินะบ้านอยู่ชัยภูมิเหรอ เอาไปแจกพี่น้อง ข้างไหนข้างนี้ข้างนี้
เอาข้างในก็ได้ครับ ข้างหน้า
เอามาอันนี้ทำที่ทีพุทธาพิเศษแล้วจะได้ให้ท่านคุ้มครองนะ ขออนุญาตเปิดเข้าไปนิดนึง อ่าให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองเดินทางโดยสวัสดิภาพ โอเค นะ ไปไปไหนเนี่ย <coughs> อ่ะ เราไปแจกข้าวโพดนะเพื่อทำพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะต้องดีหลวงปู่ทวดมาให้ติดรถให้มาได้เดินทางปลอด อ่า ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ให้ท่านคุ้มครอง ตรงนี้นะ อ่าหลวงปู่คุ้มครองครับหลวงปู่ทวดครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพโชคดีปีใหม่ครับ
พอดีผมก็บูชาท่านหลวงปู่ทวดด้วยอยู่
หลวงปู่ทวดอยู่แล้ว
โอ้นี่สุดยอด
ต้องดีมาก นี่พูดแล้วขนลุกเลย
รถผมเนี่ยทุกคันติดหลวงปู่ทวดหมดอ่ะ
คำว่าตายโหงไม่มี หลวงพ่อหลวงปู่ทวด
โอเค โชคดี
ขอบคุณครับ
เอาเอา ได้ดีแล้วเอาเดินทางสวัสดิภาพ นี่แหละแล้วนั่งข้างหลังเหรอหรือนั่งข้างหน้า โอเคครับค่อยๆไปนะ โอ้โอ้ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องโอ้
ครับ
โอ้ดีดี
นักเรียน
ขอบคุณมากครับพอดีดีฮะ
มาบริการ ซึ่งจะมีทุกปีครับ แล้วก็ช่วง สงกรานต์ครับ มีสองช่วงที่เราเรียกว่าเจ็ดวันอันตราย
เออ
ที่จะนำสื่อสารกับครูอาจารย์มาให้บริการ
น้ำมันเครื่อง เมื่อกี้ผมได้กราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปแล้วท่าน ขอบคุณมาด้วยนะในที่ตรวจไม่ว่าจะเป็นข้าราชการฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆนะครับเราจัดจุดบริการนะครับแล้วก็จุดตรวจนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกบริการพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนั้นเอ่อเราก็จำเป็นอยู่เองนะครับที่จะต้องตั้งด่านตรวจในกรณีที่ถ้าเกิดท่านเมา นะครับหรือเอ่อ ดื่มแอลกอฮอล์ไปจนเกิน ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องต้องต้องให้ท่านนั้นได้กรุณาอยู่พักเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อดูแล ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านและของผู้อื่นด้วยนะครับ ในจังหวัดสระบุรีปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะพยายามที่จะลดจำนวนอุบัติเหตุ แล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ เราพยายามที่จะปิดจุด ที่จะเกิดจุดเสี่ยงในความปลอดภัยให้แก่ท่าน แล้วก็แนะนำทางเลี่ยงนางทางเลี่ยงเมืองที่ส่วนใหญ่จังหวัดสระบุรีนั้นพี่น้องประชาชนจะเดินทางไปยังภาคเหนือภาคอีสาน หรือขากลับเดินทางจากภาคเหนือภาคอีสานจะเข้ากรุงเทพหรือไปภาคตะวันออกเนี่ยเราก็จะมีจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยหรือจุดบริการประชาชนคอยแนะนำท่านเนี่ยนะครับประมาณอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดนะครับ ในหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดนั้นเราจะมีข้าราชการเจ้าที่ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอปปลแพทย์ นะครับหรือทางผู้ใดเทคนิคช่างมาคอยเอ่อซ่อมรถซ่อมอะไรท่านเนี่ยคนที่จะมาร่วมกันประมาณหมื่นกว่าคน นะครับที่จะหมุนเวียนในช่วงเจ็ดวันนะครับเอ่อทางเลี่ยงเมืองที่จะหนีความแออัดนะครับเราก็จะมีเอ่อเปิดช่องทางพิเศษให้เป็นระยะระยะในช่วงเอ่อชั่วโมงเร่งด่วนหรือช่วงที่รถติดนะครับโดยเฉพาะยิ่งถนนสายมิตรภาพกับพหลโยธินซึ่งทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรนะครับท่านก็เอ่อ ระดมกำลังเจ้าที่ตำรวจภูธรเนี่ยไปร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับนอกจากนั้นยังมีเจ้าที่ฝ่ายทหารนะครับมาช่วยเสริมด้วยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดทหารบกสระบุรีหรือศูนย์การทหารม้านะครับเอ่อเส้นทางเลี่ยงท่านอาจจะเปิดดูจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับใน Google แล้วท่านก็ไปเปิดว่าประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีแล้วคลิกไปที่เส้นทางในช่วงเดินทาง ช่วงปีใหม่นะครับก็จะเห็นว่าไอ้เส้นทางเลี่ยงนั้นท่านไปที่ไหนได้บ้างอะไรต่างๆก็จะอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านแต่ที่สำคัญท่านครับ ปีนี้นะครับเราชาวจังหวัดสระบุรีนั้นได้ทำสติกเกอร์นะครับรูปหลวงปู่ทวด นะครับซึ่งเราเชื่อว่าท่านเป็นเทพที่จะปกปักคุ้มครองให้ทุกท่านนั้นเดินทางโดยความปลอดภัยนะครับก็จะมอบให้แก่ทุกท่านนะครับยังไงก็ตามขอกราบเรียนด้วยความเคารพครับว่าขอให้ทุกท่านนั้นมีสติแล้วก็อย่าประมาทในการที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายนะครับปลายทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ผมพร้อมด้วย ท่าน ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกผู้บังคับการตำรวจภูธรท่านรองกรมนท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอแล้วก็เพื่อนข้าราชการทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารนะครับแล้วก็ภาคธุรกิจเอกชนนั้นก็ขอถือโอกาสนี้อำนวยอวยพรให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสิ่งที่งามขอสมความปรารถนาเดินทางไป ยังเป้าหมาย ยังที่หมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพทุกคนครับโชคดีปีใหม่ครับ
นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งขออ่าอยากทราบมาตรการหน่อยครับว่าในงานรื่นเริงเนี่ยมักจะมีการยิงปืนหรือเล่นดอกไม้เพลิงอะไรเงี้ย
เอ่อในช่วงเทศกาลปีใหม่ต้องกราบเรียนนะครับว่าเอ่อเราก็จะมีด่านที่จะไปเปิดใกล้ๆกับที่ท่านจัดงานนะครับเราก็คงต้องใช้มาตรการกฎหมายนะครับเพื่อที่จะดูแลเรื่องพกพาอาวุธปืนเรื่องเอ่อดื่มเหล้าแล้วจนขาดสติก่อเหตุทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆนี้เราก็คงจะต้องเข้าไปควบคุมดูแลเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วไป เอ่อต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับผมเองก็ดีท่านรองผู้ว่าท่านรองกรมนรองผู้ครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกแล้วก็นายอำเภอหัวหน้าส่วนเนี่ยเราจะ ไม่ใครเราจะไม่เค้าดาวนะครับเราจะไปสวดมนต์ข้ามปีกับพี่น้องประชาชนนะครับรื่นเริงก็รื่นเริงกันไปนะไม่เป็นไรแต่ว่าขออยู่ในกรอบ นะครับของกฎระเบียบนะครับเพื่อที่จะเอ่อไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนแล้วก็ขอเพื่อที่จะทุกคนนั้นมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับแล้วก็มีแต่สิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตในช่วงปีใหม่
ขอบคุณครับ